สวัสดีค่ะ กิกกี้นะคะ เดี๋ยววันนี้พามาดูราคาทองคำนะคะเอ่อ <laughs> ช่วงนี้ก็หายไปหลายวันนะคะ เพราะว่ายุ่งมากนั่นเองนะคะ แต่ว่าพยายามทำให้อยู่นะ วันนี้ก็มาช้าด้วยนะ เกือบทุ่มแล้วนะคะ แต่ว่ายังทันอยู่นะคะ การวิเคราะห์เพราะว่าวันนี้ราคาก็ไม่ค่อยเคลื่อนไหวไปไหน แล้วก็อยู่โซนข้างบนด้วยนะคะ เปิดสัปดาห์มาใหม่นะคะ มาดูที่ time frame weekly กันกรอบราคาของ weekly นะคะ ตอนนี้คืออยู่ตรงกลางกรอบของ resistance กับ support ระดับ monthly นะ ระดับ monthly นะคะ resistance ด้านบนอยู่ที่ สองศูนย์เจ็ดศูนย์จุดสามหก นะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะอยู่ที่ หนึ่งแปด ขอโทษ หนึ่งหกแปดเจ็ดจุดศูนย์หนึ่ง นะทุกคน แล้วมันอยู่ตรงกลางพอดี และหลุด support สำคัญของ weekly นะคะที่ หนึ่งแปดแปดเก้าจุดเก้าเก้า แล้วเขาลงมาใกล้ๆกับระดับของ แอล เอ็ม เอ สองร้อย เนี่ย เหมือนกับราคานะครับ จะ rebound ขึ้นมา test ระดับนี้ หนึ่งแปดแปดเก้าจุดเก้าเก้า ได้อีกรอบหรือเปล่าในสัปดาห์นี้เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะ เพราะว่ามันเป็นช่วงที่เขาหลุด support นี้ลงมา แล้วถ้าราคามันมีการ rebound เอ่อ support นี้จะ turn มาเป็น resistance นั่นเองนะคะแล้วก็แรงซื้อแรงขายนะคะ ของ Time Frame Weekly วันนี้นะคะ แรงแรงขายยังไม่มีนะ แต่แรงซื้อเริ่มฟื้นตัวมานั่นเอง เพราะฉะนั้นก็ราคานะครับ เราก็เห็นมันปรับตัวขึ้นมาตั้งแต่เมื่อช่วงเช้าแล้วนะคะ แล้วช่วงเย็นตลาดนิวยอร์กเนี่ยจะขึ้นต่อหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกันนะ มาดูที่ Time Frame Daily นะคะ ที่ Time Frame Daily ตอนนี้แท่งราคากำลังขึ้นมา test ระดับ แอล เอ็ม เอ สองร้อย นะคะ ที่ Time Frame นี้พอดีนะคะ ที่บริเวณราคา หนึ่งแปดหกหกจุดหนึ่งเก้า นะจ๊ะทุกคน แล้วก็สัญญาณ Red Dot มาแล้วเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะขึ้นมาบริเวณนี้แล้วราคาเริ่มชะลอหรือเปล่า ประมาณนี้ให้สังเกตก่อน แล้วเลเวลถัดไปนะครับ ถ้าเขาผ่าน แอล เอ็ม เอ สองร้อย ได้นะคะ ก็คือระดับตรงนี้ Support ที่ turn มาเป็น Resistance ที่ หนึ่งแปดแปดเก้าจุดเก้าเก้า นั่นเองนะคะ กรอบราคาของระดับ Time Frame Daily นะคะ วันนี้เซตตัวอยู่ที่ด้านบนนะ อยู่ที่ หนึ่งเก้าศูนย์เก้าจุดหกหก นะคะ แล้วก็ด้านล่างอยู่ที่ หนึ่งเจ็ดแปดหกจุดหกหก เพราะฉะนั้นความกว้างนะคะของกรอบราคานี้นี่อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน จุดนะคะ แล้วตอนนี้ก็นะปีนขึ้นมาเยื้องๆจะชิดข้างบนแล้วไปต่อไหวหรือเปล่า เดี๋ยวไปเช็ค indicator ตัวอื่นกันนะคะ ตัวเทรนนะคะ พยายามที่จะ turn เป็นขาขึ้นแต่ยังไม่ confirm นะคะ เพราะว่าตัวแท่งราคายังไม่สามารถผ่าน แอล เอ็ม เอ สองร้อย ของ Time Frame นี้ได้นั่นเอง แรงซื้อแรงขายนะคะ ที่ Time Frame Daily เนี่ยตั้งเขามา Direction มาแล้วนะ แต่แรงยังไม่ได้มาเต็มที่นะคะ เพราะฉะนั้นก็ขึ้นระดับหนึ่งนั่นแหละ แต่ว่าจะไปแค่ไกลแค่ไหนเดี๋ยวไปเช็ค Time Frame ย่อยกว่านี้กัน มาดูที่สี่ชั่วโมงนะคะ ที่สี่ชั่วโมงตอนนี้ขึ้นมา test ระดับสุดระยะสวิงรายวันพอดีนะครับ ที่บริเวณ หนึ่งแปดหกหกจุดหนึ่งเก้า นะคะ แล้วก็ดูสัมพันธ์กับเริ่มจะ test แอล เอ็ม เอ สองร้อย ของ Time Frame สี่ชั่วโมงด้วยนะคะ ก็คือขึ้นมาแตะๆนะ แต่ว่าจะกระตุกแรงกว่านี้หรือเปล่าก็ระวังจังหวะนิดนึงนะคะ แต่บอกไว้ก่อนว่าตอนนี้คือ มาสู่ระดับสุดระยะสวิงรายวันพอดีนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นหมายความว่าถ้าราคานะคะ โดยเฉพาะแท่งสี่ชั่วโมงเนี่ยผ่านระดับนี้ไม่ได้นะคะ ก็คือตั้งแต่ หนึ่งแปดหกหก นะ หรือว่าถ้าจะแหลมกระตุกขึ้นไปนิดนึงก็อาจจะเป็นบริเวณ หนึ่งแปดหกแปด ถึง หกเก้า เนี่ย ถ้าถ้าเขา test แล้วเขายืนไม่ได้นะคะ ระวังราคาจะตกกลับลงมานะคะ เพราะว่ามันสุดระยะสวิงพอดี แล้วก็สัมพันธ์กันกับมัน test แอล เอ็ม เอ สองร้อย แล้วอาจจะไม่ผ่านนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดในกรณีนี้ที่แบบเฮ้ยวันนี้ขึ้นเยอะแล้วขอกลับเนี่ย หมายถึงไม่ผ่านแนวนี้แหละ แอล เอ็ม เอ สองร้อย เนี่ย จุดแรกนะคะที่จะ turn มาเป็น support ได้ใน time frame ของ สี่ ชั่วโมงนะคะ ก็คือกรอบราคาของ สี่ ชั่วโมงเมื่อวันศุกร์นะคะ ด้านบนอยู่ที่ หนึ่งแปดสี่เก้าจุดสองเก้า นะคะ แล้วก็กรอบล่างของเขานะคะ อยู่ที่ หนึ่งแปดสามสองจุดสองสาม นั่นเองอ่ะ พาไปดูนู่นเลยสุดระยะสวิงข้างล่างของ time frame สี่ ชั่วโมงด้วย แล้วก็เป็นสุดระยะรายวันด้วยนะคะ ที่ หนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดจุดสองแปด แต่ถามว่าวันนี้มันจะเป็นยังไง ก็ตามดูก่อนว่าจะผ่าน แอล เอ็ม เอ สองร้อย หรือเปล่านั่นเอง ถ้าไม่ผ่านเนี่ยระวังตบลงมานะคะ และตบรอบนี้ให้ระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าราคาเริ่มทำโครงสร้างแบบนี้แล้ว เอาฟิโบนัชชีมาคุยอีกแล้วจ้า เดี๋ยวกลางให้ดู เหมือนที่จะบอกไปตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ว่าเหตุการณ์มันน่าจะคล้ายๆอย่างนี้นะคะ ก็คือมันพยายามปรับตัวขึ้นมา test ถึงฟิโบนัชชีนะคะ เลยขึ้นไปแล้วด้วยที่ ยี่สิบสามจุดหก หมายความว่าถ้ามันยืนเหนือบริเวณนี้ไม่ได้นะคะ มันจะกลับตัวลงไปสร้างกรอบราคาล่างของ time frame สี่ชั่วโมงสักพัก ซึ่งในการสร้างกรอบราคาล่างของราคาใน time frame สี่ชั่วโมงก็มีระยะทางค่อนข้างไกลอยู่นะคะ แต่ว่าเราจะยังไม่แน่ใจว่าตรงไหนจะเป็นกรอบล่างจริงๆ เพราะฉะนั้นเวลาเขาย่อตัวจริงๆเนี่ยให้เช็คทีละระดับของ support หรือว่า resistance ที่เขาผ่านมาแล้วนั่นเองนะคะ อันนี้คือมุมมองของ สี่ ชั่วโมงนะ เป็นระยะวัดใจพอดีเลยนะคะว่าจะ test แรงกว่านี้แล้วแหลมไปจนจบ หนึ่งแปดแปดเก้า หรือเปล่า หรือว่าจะ test ไม่ผ่านแล้วกลับลงมาสร้างกรอบราคาล่างนั่นเองนะคะ โอเค เป็นระยะระมัดระวังนะคะ ถ้าติดตอนนี้ก็ไม่บายอ่ะ ก็นานอ่ะ ประมาณนั้น โอเค มาเช็ค เอช หนึ่ง หน่อย ตอนนี้เริ่มสร้างกรอบราคาของ เอช หนึ่ง นะคะ อยู่ระหว่าง หนึ่งแปดหกห้าจุดสามห้า นะคะ กับ support ที่ หนึ่ แปด ห้าหนึ่งจุดแปดแปด นะ ตอนนี้ราคาก็เหมือนกับวิ่งแบบกระตุกขึ้นแหลมแหลมแหลมขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ย อยู่ที่กรอบนี้มาหลายชั่วโมงอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นสุดระยะแล้วก็ระมัดระวังตัวด้วยประมาณนี้นะครับ ถ้าจะทิ้งหางไปแป๊บหนึ่งก็ต้องเร็วนะ ถ้าคุณจะบายเนี่ยเร็วนะ ในการ ในการปิดกำไรอะไรทำนองนี้นะจ๊ะ ก็คือเป็นแบบ ถ้าตามราคาตอนนี้ก็ดูเสี่ยงนั่นเองนะครับ โอเค ทีนี้ส่วนระดับถัดมานะครับ เราบอกไปหมดแล้วนะคะ ของระยะ support เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ก็เป็นช่วงที่ ติดตามดูราคานะคะ โดยเฉพาะมุมมองที่ time frame สี่ชั่วโมงนั่นเองนะคะ ว่าจะผ่านแนว แอล เอ็ม เอ สองร้อย ได้หรือเปล่านั่นเองครับ เอ่อ อย่าลืมเช็คข่าวสารประกอบการเทรดนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ